น้ำขาดขาดหายหาย แล้งซ้ำซากแล้วก็ท่วมซ้ำซาก ไม่พอทางท้ายน้ำ
หากมองย้อนไปในอดีต คลองส่งน้ำคลองขัว ซึ่งเป็นระบบกระจายน้ำฝายน้ำล้นท่าเสากระโดง จังหวัดกำแพงเพชร ด้วยสภาพตื้นเขิน มีวัชพืชขึ้นปกคลุม และความแห้งแล้งในพื้นที่ทำให้การส่งน้ำมีปัญหา ประชาชนไม่สามารถใช้แหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และเป็นแหล่งอาหารได้ แต่ปัจจุบันปัญหาในพื้นที่ได้หมดไป เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าแก้ไข ฟื้นฟูและมอบความรู้ กลุ่มผู้ใช้น้ำมองเห็นความสำคัญ ร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาจนเกิดความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำใช้อย่างเพียงพอและยั่งยืน
กลุ่มก็ได้มีการบริหารจัดการยึดหลักความถูกต้องยึดกฎระเบียบที่สมาชิกตกลงร่วมกันทำให้พื้นที่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เพราะน้ำคือชีวิต ยี่สิบ กันยายน วันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ